Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนทำกระเป๋าเก็บเครื่องสำอางกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าใช้ผ้าสองชนิดค่ะวันนี้ เป็นผ้าคอตตอนร้อยแล้วก็ผ้าคอตตอนทีซีแบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นผ้าชนิดเดียวกันสีเดียวกันก็ได้นะคะ เทปหนามเตย ไม้บรรทัด เชือก กรรไกร ปากกาเขียนผ้า และเข็มหมุดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดผ้าทั้งหมดสามส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นตัวกระเป๋าค่ะ เราจะใช้ผ้าสองแบบแบบนี้นะคะ ตัดที่ขนาดเท่ากันคือ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ขนาด สิบหกจุดห้า คูณเก้า เซน จำนวนสองชิ้นนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนที่สองนะคะ จะเป็นส่วนของฝาปิดด้านนอกนะคะ ใช้ขนาดที่ สิบหกจุดห้า คูณเก้า เซนค่ะ จำนวนสองชิ้นนะคะ เราจะใช้ผ้าสีเดียวกันกับด้านนอกค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็นส่วนของช่องสำหรับใส่สายรูดนะคะ ตัดที่ความยาว สี่ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวนหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะมาเริ่มตัดวงกลมในส่วนนี้ก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำผ้าทั้งสองชิ้นนี้นะคะ หงายด้านถูกไปในทางเดียวกันค่ะ แล้วก็วางทับกันแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ พับด้านถูกเข้าหากันแบบนี้นะคะ และพับอีกครั้งค่ะ จะได้ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะเราจะตัดเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็หันมุมด้านนี้นะคะ เข้ามาหาตัวเราค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดค่ะ วัดจากจุดมุมแหลมนี้นะคะ ขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ วงกลมนี้นะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ รัศมีก็จะเป็น ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ต้าก็เลยวัดจากจุดนี้มาจุดนี้เป็นเส้นรัศมีคือ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็วัด ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะได้เส้นปูตามนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาลากเส้นค่ะ เพื่อเป็นเส้นตัดนะคะ ลากตามที่เราจุดเอาไว้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ ยังจับผ้าไม่ถนัดนะคะ ต้าแนะนำให้ใช้เข็มหมุดค่ะ ในการยึดผ้าไว้ด้วยกันก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเข็มหมุดที่กลัดเอาไว้นะคะ ออกมาให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กางออกเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้วงกลมทั้งสองชิ้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำส่วนของฝาปิดด้านบนกันก่อนค่ะ นำผ้าขนาด เก้าคูณสิบหกจุดห้า เซนทั้งสองชิ้นนะคะ มาวางด้านเอาด้านถูกของผ้านะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้ตัวเข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันเลยค่ะ พอกัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำขอบโค้งทั้งสองข้างนะคะ เราจะวัดขอบด้านข้างเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็จะวัดจากมุมมาด้วยค่ะ พอวัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนแล้วนะคะ แล้วก็จะมา ลากเส้นค่ะ พอเราได้มุมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาลากเส้นโค้งค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้แบบนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำชิ้นนี้ไปเย็บค่ะ โดยเราจะเย็บรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วก็จะเว้นจุดกลับด้านผ้าเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ประมาณ สามถึงห้า เซนนะคะ นำไปเย็บรอบแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่นำชิ้นงานไปเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาตัดเก็บ ผ้าส่วนเกินนะคะ เพื่อที่เวลาเรากลับด้านผ้าตัวชิ้นงานจะได้เรียบนะคะ ส่วนด้านโค้งนี้เราก็จะตัดเป็นฟันปลาแบบนี้ค่ะ ถ้ายาวเกินไปเราก็ตัดออกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กลับด้านถูกขึ้นมาเลยค่ะ จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามีช่องกลับด้านผ้านะคะ ที่ยังไม่ได้เย็บนะ เราก็จะนำตัวผ้านี้นะคะ ไปเย็บทับปิดรอบแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะกลับมาที่ชิ้นผ้าวงกลมที่เป็นส่วนของด้านหน้าก่อนนะคะ เราจะหาจุดกึ่งกลางของผ้านะคะ โดยการที่เราจะพับขอบทั้งสองข้างมาชนกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะใช้เข็มหมุดค่ะ กัดเข้าไปตรงบริเวณกึ่งกลางของชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็กางผ้าออกค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำชิ้นที่เราเย็บไว้สำหรับตัวฝาปิดนะคะ วางทับลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดที่เรากัดเอาไว้เป็นสัญลักษณ์กึ่งกลางผ้านะคะ กัดเข้าไปแทนที่เลยค่ะ แล้วก็กัดเพิ่มอีกสองตัวค่ะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็นำไปเย็บด้านนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาทำส่วนของด้านในกันนะคะ หงายด้านถูกของผ้าด้านในขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำผ้าที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ มาพับขอบตรงปลายแบบนี้ค่ะ เข้ามาสองทับแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำไปเย็บค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะประกบด้านผิดเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กัดไว้ที่ปลายผ้าแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาติดตัวชิ้นผ้าด้านนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเราจะติดชิ้นผ้าด้านนี้นะคะ ลงไปบนผ้าค่ะ วางให้ตัวรอยพับนะคะ เข้าไปไว้ด้านในของชิ้นงานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานทั้งสองชิ้นไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไปจนรอบชิ้นงานเลยค่ะเมื่อนำเข็มหมุดมากัดรอบชิ้นงานเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางสำหรับสอดตัวเชือกสำหรับรูดนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะเอาชิ้นงานอันนี้ค่ะไปเย็บค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะประกอบชิ้นงานกันค่ะ นำชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ โดยหันด้านถูกลงบนชิ้นงานด้านล่างแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เก็บตัวที่ปิดช่องกระเป๋านะคะ เอาไว้ด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางลงไปค่ะ ให้ตัวที่ปิดช่องกระเป๋านะคะ อยู่ประมาณตรงบริเวณของเอ่อช่องปากทางช่องสายรูดแบบนี้นะคะ แล้วก็วางทับลงไปได้เลยค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ กลัดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบชิ้นงานเลยนะคะหลังจากที่เรานำเข็มหมุดนะคะ มากัดรอบชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ แต่ก่อนจะนำไปเย็บนะคะ เราจะมากำหนดจุดกลับด้านผ้ากันค่ะ จุดกลับด้านผ้านะคะ เราจะให้อยู่บริเวณด้านขอบค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตัวของอ่าส่วนของด้านบนที่เอาไว้สำหรับสอดสายรูดนะคะ เราก็จะให้จุดกลับด้านผ้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเว้นไว้สักประมาณ หกเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เย็บรอบชิ้นงานเลยค่ะหลังจากที่นำชิ้นงานไปเย็บเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาตัดเป็นฟันปลานะคะ รอบๆชิ้นงานเลยค่ะ เพราะว่าชิ้นงานมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ เวลากลับด้านไปเชือกได้จะได้ไม่ล้างกันค่ะ เมื่อทำการตัดขอบเกินออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านผ้าในชุดในช่องกลับด้านผ้าที่เราเว้นเอาไว้นะคะ ก็ให้ทำการดึงเข็มหมุดที่เราปักเอาไว้ออกก่อนนะคะ จากนั้นก็กลับด้านผ้าออกมาได้เลยค่ะหลังจากที่เรากลับด้านผ้าเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนช่องกับด้านผ้าที่เราเว้นเอาไว้นะคะ เราก็จะใช้ นิ้วนะคะ ดันตัว ขอบผ้านะคะ เข้าไปไว้ด้านในแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเข็มหมุดค่ะ เข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ พอได้เข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานอีกครั้งค่ะ เพื่อเป็นการปิดช่องกับด้านผ้า แล้วก็เพื่อเป็นการทำให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่เรานำไปเย็บนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะปิดทับช่องกับด้านผ้าไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาร้อยเชือกกันนะคะ อุปกรณ์ก็คือคลิปหนีบกระดาษค่ะ กับเชือกค่ะ เราจะใช้เชือกนะคะ ร้อยเข้าไปในห่วงของคลิปหนีบกระดาษแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมัดเป็นปมนะคะ สัก สองครั้งค่ะ พอแน่นหนาดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการสอด เข้าไปข้างในแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยับนะคะ จนตัวคลิปหนีบกระดาษเนี่ย ไปสุดไปออกอีกทางนึงอะค่ะ พอโผล่ออกมาอีกทางแบบนี้นะคะ เราก็จะดึง เชือก มาให้ สุดๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เชือกที่ร้อยเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาทำให้ความยาวของเชือกนะคะ มีความเท่ากันทั้งสองด้านค่ะ โดยที่เราจะจับปลายเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้ชิ้นงานยืดออกไปแบบนี้นะคะ ให้เชือกเข้าไปด้านในจนถึงระหว่างกลางของเชือกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาตัดส่วนเกินของเชือกออกนะคะ เราจะเหลือปลายเชือกเอาไว้ประมาณ สิบห้า เซนค่ะ ใช้ไม้บรรทัดวัดแบบนี้ก่อนนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนแล้วก็ตัดเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนต้องการความสะดวกสบายในการรูดนะคะ แล้วก็ต้าก็จะแนะนำเป็นอุปกรณ์แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าตัวล็อกเชือกหรือว่าจมูกหมูล็อกเชือกนะคะ วิธีการใช้ก็คือให้นำตัวจมูกหมูนะคะ สอดออกมาจากช่องแบบนี้ค่ะ ก่อนสอดเราก็จะบีบให้เข้ากันแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ช่องตรงกลางเปิดออกค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ บีบจมูกหมูแล้วก็สอดเชือกเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ จากนั้นส่วนนี้เราก็จะทำการมัดค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาติดเทปหนามเตยลงบนชิ้นงานกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับครึ่งตัวชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าส่วนนี้นะคะ เป็นด้านในของชิ้นงานอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำการวางเทปหนามเตยด้านขนลงไปแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้ระยะที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะมาติดด้านด้านหนามที่อีกด้านหนึ่งของกระเป๋านะคะ แล้วก็ทำการวัดโดยการวางปิดลงมาค่ะว่าจะอยู่ประมาณบริเวณไหนนะคะ แล้วก็ทำการดูว่าด้านขนอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ เราก็วางด้านหนามลงไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกัดด้วยเข็มหมุดค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกระเป๋าเก็บเครื่องสำอางทรงกลมแบบนี้นะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ ไม่ยากด้วยนะคะเพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ต้าอยากขอให้เพื่อนๆกดติดตามช่อง Sirichai Fabric เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆสนุกๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ